จุดชมวิวบ้านแม่ตะละ โอ้โห ไม่ต้องชมอะไรแล้วครับ ไม่เห็นอะไรทักอย่างครับผม มีแต่หมอกครับ
นี่นะคะทุกคนพ่อติ๊กกำลังทำหมูกระทะค่ะ ให้มัน
วันนี้มี2เมนูครับผม
ใช่แล้วค่ะ
มีหมูกระทะกับหมูจุ่มครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีพิธีกรภาคสนามด้วยครับ
ใช่ค่ะ
น้องมิมินครับผม
นี่ค่ะ
ทุกคนครับเมนูวันนี้ครับผม มีหมูกระทะครับผม
เอาที่นี่
หอมฉุยแล้วครับ นี่ทุกคน นี่ครับ ใส่อย่างนี้เลยครับ
พ่อขา
ใส่น้ำจิ้มเข้าไป
ไม่ผิดหรอคะ
เยิ้มๆเลย ครับโบยครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพอดีผมมีธุระครับผมมาอำเภอกัลยาณิวัฒนาครับผม มากับครอบครัวครับวันนี้ครับผม มาส่งพ่อตาครับกลับบ้านครับผม วันนี้ขนของเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปชมดูนะครับว่าของที่เรามามีอะไรบ้างครับผม ตรงงาน ตรงๆต้องลงมา วันนี้ผมมากับเด็กๆครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมลูกสาวคนโตครับผม
<laughs>
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องมิมีนค่ะน้องมีนุ่นค่ะ
น้องมิมีน อีกคนครับคนเล็กอยู่นู่นครับ
<laughs>
กำลังโซนครับผม ตรงนี้เรามาพักตรง รีสอร์ทนะครับผม วิวสวยมากครับผม เป็นรีสอร์ทครับผมเยอะแล้วครับมีหลายหลังครับข้างบนก็มีครับผม มีเป็นกระโจมให้พักด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็พักอยู่ ตรงรีสอร์ทนะครับเราไม่ไปที่อื่นครับ ก็มีเมนูอาหารเตรียมมาทำอาหารกินกัน ในครอบครัวครับ เดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ฝากติดตามรับชมครับผมอาจจะเป็นทริปเล็กๆครับผม วันนี้ผมเดินทางมาเส้นทาง แม่วาง มาบ่อแก้วครับผม ผ่านบ้าน ห้วยตองครับ มาบ่อแก้วเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผมมากัลยาเลยครับ วิ่งตรงมาเลย โอเคเดี๋ยววันนี้ฝากติดตามรับชมนะครับผมอาจจะมี เมนูอาหารครับผมเตรียมมาครับ 2-3 เมนูครับกินกับเด็กๆวันนี้ โอเคครับผมครับผม มาเจอกันครับ ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปชมที่พักครับ วันนี้เรามาพักเดียวแล้วครับผม ข้างล่างนี่ไม่มีคนอยู่นะครับ มีของที่ต้องเอากลับด้วยครับ เอาของที่เอามา ให้พี่เขยเอากลับไปแล้วครับแล้วก็นี่เป็นของ คนในหมู่บ้านครับ เขาฝากให้ลูกให้หลานเขาที่อยู่ในเมืองครับผม เดี๋ยวผมเอาไปลงไว้ตรงในเมืองเดี๋ยวเขามาเอากันเองครับ ของเยอะอยู่นะครับ เป็นพวกข้าวสารครับเป็น ผลไม้ครับ นี่ครับเป็นลูกพลับครับ ลูกพลับเยอะเลยครับปีนี้ ไม่มีราคาเลยครับ เห็นเขาไม่ได้ขายกันครับเขาแบ่งๆกันไปกินครับนี่เป็นอะโวคาโดนะครับ ของใครก็ไม่รู้เขาเขียนชื่อติดไว้แล้วเขารู้กันเอง มีข้าวสารด้วยครับ โอเคนี่ครับ ผมพักตรงนี้ครับผม เป็นห้องเดี่ยวเนาะมีห้องน้ำในตัวครับ ข้างหน้านี่ก็แคมปิ้งได้อยู่ครับผม นี่ครับ ห้องนอนก็เป็นเตียงเดี่ยวอย่างนี้แล้วครับ มีโทรทัศน์ครับพัดลมครับไม่ใช่ห้องแอร์นะครับ ส่วนห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ อยู่ได้อยู่ครับ 3-4 คนอยู่กันได้อยู่ เมนูของผมวันนี้ที่ผมเตรียมมาครับ ก็จะผมว่าจะทำหมูจุ่มนะครับหมูจุ่มกับหมูกระทะครับเดี๋ยวดูครับคล้ายๆกัน เป็นหมูจุ่มเอาหม้อดินมาด้วยวันนี้ผมเตรียมหม้อดินมา เตรียมมาจากบ้านครับผม มี ถ่านดังไฟด้วยครับ
โบ้งลิลินฮ่า เนี่ยเขาได้แล้วนั่นน่ะ
ตาใครเป็น
น้องตา ตา ดี
ไม่มีแอบไหน
เลย
เฮ้ยห้ามมองดิแอบมองอ่ะแอบมองอ่ะ
ห้าโมง ว่าจีต้นจับ
น้องนับไม่แหละน้องแอบมองอ่ะ
ว่าจีต้น
ปกติแกจะซ่อนเนี่ยนี่เรียนนับไม่
1 3 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ลินเจอหนูแล้วพ่อตีอ่ะ น้องเจอหนูเดี๋ยวน้องเนอะ
หมูอุตังเลย
เดี๋ยว
ไม่จีไปต้นจะ
นับดิถึง20เลยนะ
ไม่จีต้นไหม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ลิลิ
3 4 5 6 7 8 9 10 หาแล้วเด้อ ไอชีหนาทุกใจ ไม่มี หรือว่าอาจจะเป็น แอปเปิลวิ่งแบบ นี่เมื่อกี้หนูหาไม่เจอเลยเจอแล้ว เราไม่ไหน แม่
อะหยัง
แม่บอกนอนนอนดีดี
ก็แม่บอกที่ไหนแม่ไม่ได้บอกลูก
แล้วก็ น่าจะ
ใครเป็น
น้อง
น้องอีกแล้วเหรอ
ไอ้ตัวนอนน่าจะมา
เอ้าก็แต่น้องเป็นไง
น้อง
ก็ไปหาพ่อตีไม่เจอพี่ก็เลยไปหาน้องก่อน
เออ ไอ้แต่น้องแล้ว
เอ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยว เอาไม่เล่นแล้วเอ้ยเด็กขี้งอนเว้ย ไม่เล่นก็ไม่เล่นนะกินหมูทะดีกว่า
เดี๋ยว ใช่แล้ว
เออไปไป ตั้งหมูกระทะ
กินหมูทะดีกว่า
เนี่ยจะได้
หิวแล้วหิว
นอนรับตอนจะได้เข้านาตอน นี่นะคะทุกคนพ่อติ๊กกำลังทำหมูกระทะค่ะ <laughs> แม่ก็นอนอยู่ตรงนู้น
เอาน้องหนีลูกเดี๋ยวกระเด็นใส่
นี่ค่ะ พ่อติ๊กกำลังทำให้ไฟติดอยู่ค่ะ น้องตะก้น กระดุมแค่มา พ่อติ๊กกำลังทำให้มัน
วันนี้มี2เมนูครับผม
ใช่แล้วค่ะ
มีหมูกระทะกับหมูจุ่มครับ
ค่ะ
นี่เราต้มให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เราต้องติดไฟแต่นะคะเห็นไหมคะ เราจะบุตุ้ม
วันนี้เรามีพิธีกรภาคสนามด้วยครับ
ใช่ค่ะ
น้องมิมินครับผม
นี่ค่ะ <laughs> นี่คือน้องนะคะ นี่นะคะไฟกำลังติด
แม่เป่านี่
ไฟกำลัง ติดค่ะ
นี่ไหม
นี่ค่ะน้ำเดือดแล้ว แล้วพ่อก็กำลังทำให้ไฟติดอยู่นะคะ นี่คืออาหารนะคะที่เตรียมมา ไฟติดยังพ่อ
น่าจะติดละ กินละ น้องลีมันร้อนลูก
ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะคะ และตอนนี้ก็กำลังเอา นี่นะคะ
นี่
น้ำเดือดค่ะ
นี่
แล้วก็ปิดฝาแล้วรอให้มันเดือดเต็มที่นะคะ ต่อไปต้องเอาอันนี้ค่ะ นั่นก็คือหมูกระทะ เอาไว้นี่นะคะ
น้ำน้อยไปเลย
ไว้ตรงนี้นะคะ
ทุกคนครับเมนูวันนี้ครับผม มีหมูกระทะครับผม ของนี่เราเตรียมจากที่บ้านนะครับนี่สำหรับเด็กๆครับ
เอาที่นี่
หอมฉุยแล้วครับ จอมยุ่ง
ใช่แล้วค่ะ อันนี้หมูใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวไปนี่เลย
ทุกคนครับ สามชั้นเราก็เกรียมได้ที่แล้วนะครับผม ครับ
โอ้ฝนตกฝนตกเข้าห้องเข้าห้องไม่สบายไม่มี เร็วๆ เดี๋ยวพ่ออ่ะ ไปอยู่ในห้องเลย
ปลาหมึกครับ
แต่ที่น้องพูดเลยอะ ที่เราไปเลยแต่ที่น้องตาแม่แต่ที่น้องตาเราจะพูดเลย
ครับ
พ่อไปเลยเช้าหน่อย
เด็กๆอิ่มแล้วนะ วิ่งไปวิ่งมาครับเดี๋ยวกินอีกรอบ
เหนื่อยนะคะทุกคนแต่
หมูกระทะท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ครับผมชิวๆครับวันนี้
ใช่เล่นมอมแมมเลยนะ
นี่ทุกคน นี่ครับ ใส่อย่างนี้เลยครับ
พ่อขา
ใส่น้ำจิ้มเข้าไป
ไม่เผ็ดหรอคะ
เยิ้มๆเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับ อย่างนี้เลยครับ
โอ้โหนั่น
ครับผมครับผม
เป็นไหม
ฝนตกแล้วทุกคน ตกอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยครับ
อันนี้ยังไม่ต
ทุกคนนี่อะโวคาโดครับผม สดๆจากสวนนะครับ
นี่นะคะทุกคนแม่กำลัง แกะ อะโวคาโด
เอา
อุ้ย
นี่เห็นไหม
นี่นะคะทุกคนนี่โอ้โห อันนี้ใหญ่นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ นี่ดูใกล้ๆดิ นี่เนื้อสดเลยนะคะ นี่
ต้องกินให้ดูเลยใช่
งับเลยงับเลยงับเลย
จำเลย
งับ เป็นไงรสชาติเป็นไง
อะไรอยู่นี่ค่ะ
<laughs> เป็นยังไงมันไหม มันรสชาติเป็นไง
แบบขมนิดนึงแต่อร่อย
ทุกคนครับ สำหรับวันนี้ครับผมเราก็จะนอนกันแล้วเนาะเด็กๆกำลังจะนอนครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้ ผมกางเต็นท์ข้างนอกนะครับให้เด็กๆนอน เพราะว่าข้างในนี่เวลาเราปิดกระจกนี่ตรงนี้ไม่มีหน้าต่างครับผม ไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับ เปิดก็ไม่ได้แมลงเยอะครับผมแมลงเยอะไม่มีมุ้งด้วยครับ ก็เลยให้เด็กๆนอนในเต็นท์ครับผมเดี๋ยวเราก็จะนอนในเต็นท์นี่แหละครับ วันนี้เราเตรียมไฟมาด้วยครับผม
นี่
โอเคครับผม เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน สำหรับเช้าวันนี้ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนเลย มาหยุดตกตอนเช้านี่ครับ อากาศเย็นสบายมากครับผมมี ก้อนเมฆครับลอยต่ำมากครับ โอเคเดี๋ยวมื้อเช้านี้ผมกำลังต้มน้ำครับเดี๋ยวจะชงกาแฟเนาะ แล้วก็จะทำข้าวต้มให้เด็กๆครับเด็กๆยังไม่ตื่น นอนในเต็นท์อยู่ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวทำข้าวต้มครับมีข้าวเหลืออยู่ ชงกาแฟก่อน อากาศที่นี่ตอนเช้าๆเย็นมากเลยครับผม เย็นสบายเลย เมื่อคืนนี้โอ้โห ฝนไม่ขาดสายแล้วครับ ตกทั้งคืนเลย มี ตก เยอะบ้าง น้อยบ้างครับสลับกันไปมาแต่ตกทั้งคืนเลย นอนเย็นสบายเลยที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันครับผมเดี๋ยวเผื่อเด็กๆตื่นมา ได้ทานข้าวดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกวัน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ข้าวต้ม เป็นไงตัวเล็กอร่อยไหม อู้
อันนี้ฝีมือพ่อตี้ทำค่ะ
โอเคไปทานข้าวครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ เก็บของเรียบร้อยเนาะสัมภาระที่เราต้องเอากลับบ้านครับ กับบรรยากาศวันนี้ครับผมวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยครับ <laughs> ไม่ขาดสายเลยครับตกตลอดเลย โอเค ชิวๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ผม ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ดูไหนกันเนี่ย
กลับบ้านไงจ๊ะ
น้องว่าดูไหนอ่ะ
น้องคิดถึงคุณสมยัง
ที่ดูได้ตัวแล้ว
โอ้ขอให้ไม่ต้องมากับปติเนอร์อยู่บ้านกับคุณสมเนอร์โอเคไหม
อ๋อคิดถึงใครสักคนเลย
อู้ นี่มีนี่ใจร้ายมาก
แต่ดูที่ถึงแค่ไม่ใช่นิดเดียว
อู้
เอาที่จุดที่เดียว
อู้ นิดเดียว
มันมีป่าฮะน่ะ